กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการ True Insider ครับคุณผู้ชมล่าสุดนี้นะฮะมีข่าวดีจากฝั่งฮอลลีวูดครับก็คือหนุ่มที่ได้รับฉายาว่าเป็นหนุ่มที่เซ็กซี่ที่สุดตลอดกาลอย่างจอร์จ คลูนี่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์เป็นรอบที่สองในชีวิตของเขานะครับและสถานที่จัดงานนั้นก็สุดแสนที่จะโรแมนติกครับจัดที่เวนิสซะด้วยคงจะมีคลองแล้วก็มีเรือมากมายเลยทีเดียวนะฮะลองไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศจะสุดแสนโรแมนติกขนาดไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ทำเอาเก้งกวางบางชะนีอกเดาะร้องว่าเสียดายเสียดายกันเป็นแถวค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มสุดหล่อฉายาหนุ่มเซ็กซี่ตลอดกาลอย่างจอร์จคลูนีควงมือแฟนสาวอามันอาลามุดดิน ทนายความสาวด้านสิทธิมนุษยชน สัญชาติอังกฤษเลบานอน เข้าพิธีวิวาห์หวานฉ่ำที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งงานแต่งงานดังกล่าวนี้ถูกยกให้เป็นพิธีแต่งงานแห่งปีอีกงานหนึ่ง เนื่องจากมีคนดังในแวดวงฮอลลีวูดไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง จอร์จคลูนีสวมชุดทักซิโดของอาร์มานีเดินยิ้มกว้างให้บรรดาผู้สื่อข่าวชักภาพ ขณะเดินเข้าไปในงาน ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมอามานคราเนลแกรนในย่านปราโซปาปาโดโปลี เพื่อฉลองกับเหล่าเซเลบริตี้จากทั่วโลกที่เดินทางมาร่วมงานนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอนนาวินทัวร์บรรณาธิการนิตยสารโวกอเมริกา แมตต์เดมอน ซินดี้ครอฟอร์ด โบรโน นักร้องนำวง ยู ทู และเอมิลี่บลันต์เพราะความที่เวนิสขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีคลองมากที่สุดในโลก เจ้าบ่าวของเราจึงเลือกเรือเป็นพาหนะมาที่งาน งานนี้ปาปาราซี่และเหล่าแฟนคลับที่มารอดูความหล่อของจอร์จได้ถ่ายรูปกันเป็นมือระวิง เพราะเรือที่เขาโดยสารมาได้หยุดถึงสองครั้ง เพราะมีเรือมาขวางค่ะ ซึ่งจอร์จก็ยิ้มแฉ่งแจ่มใสโบกมือทักทาย และตอบขอบคุณเป็นภาษาอิตาเลียน หลังบรรดาแฟนคลับพร้อมใจตะโกนอวยพรค่ะสำหรับการแต่งงานครั้งนี้ของจอร์จถือว่าเป็นครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากหย่าขาดกับทาเลียบันแซม ก็ประกาศว่าจะครองความเป็นโสด จนได้พบรักกับเจ้าสาวคนล่าสุด ผู้เคยเป็นทนายความให้กับจูเลียนอัสซาน ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์จอมแฉวิกิลีกส์และนางยูลิยาทิโมเชนโก อดีตนายกรัฐมนตรีของยูเครนซึ่งหลังจากครองความเป็นโสด จอร์จก็มีข่าวกับสาวๆหลายคน รวมทั้งสเตซี่คลีบเลอร์ นางแบบสาวอดีตนักมวยปล้ำ แต่ก็เลิกกันไปในที่สุด จนกระทั่งเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็ตกเป็นข่าวกับอัลมาน หลังมีภาพชัดเจนว่าพวกเขาอยู่ด้วยกัน และรับประทานอาหารที่ภัตตาคารเบอร์เนอร์สทาวเวิร์นในลอนดอนด้วยกันค่ะ แต่มีการอ้างว่าเหตุที่พวกเขาสนิทกัน เพราะว่าช่วงนั้นพวกเขากำลังทำงานทีวีดาวเทียม เกี่ยวกับซีเรียด้วยกันอยู่ ไม่มีอะไรในกอไผ่แต่สุดท้ายก็รักกันจริงๆ โดยจอประกาศมั่นกับแฟนสาวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
แหมหวานชื่นแล้วก็โรแมนติกจริงๆเลยนะครับ จริงๆแล้วได้ภรรยาเนี่ยนะฮะเป็นนักกฎหมายแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าจอร์จเนี่ยคงจะต้องเอาใจเธอให้มากเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าเกิดมีอะไรผิดใจกันแล้วก็ผมว่าโดนเล่นงานทางกฎหมายหัวโตแน่ๆเลยแหละครับยังไงก็ขอให้เอาใจช่วยนะฮะขอให้มีลูกกันเร็วๆถ้าลูกออกมาต้องสวยต้องหล่อแน่ๆเลยคุณผู้ชมว่าไหมครับ